แม่ครับแม่ว่างไหมครับ
ว่างครับ ทำไมอะครับ
ก็ผมอยากให้แม่พาผมไปตัดผมทรงนักเรียนครับ
อ๋อ เตรียมรับวุฒิบัตรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
รับตอนไหนนะ เดี๋ยวครูบอกอีกทีใช่ไหมครับสิ้นเดือนประมาณสิ้นเดือนเนาะ
ใช่ครับ
ไปกันเถอะครับ
ครับ รักดีคือพี่เดียว พี่เดียวคือรักดีรักดีคือพี่เดียว พี่เดียวเดียวเดียวพี่เดียวเดียวเดียวพี่เดียวเดียวเดียวขอบคุณครับ
น้องครับ
ครับ
ถึงแล้วลงไปกันเถอะครับ
ครับ พี่เดียว
โรคไข้เห็บในน้องหมาช่วงนี้เป็นกันเยอะนะคะ เกิดจากตัวเห็บหมัดกัดน้องหมาแล้วปล่อยเชื้อเข้าสู่กระแสเลือด จะพาไปดูน้องหมาที่หายดีแล้วนะคะ มาแอดมิดหลายวันเลย เมื่อหายดีแล้วพี่ๆก็พามาเดินเล่นที่ด้านข้างที่เป็นรั้วรอบขอบชิดนะคะ เจ้าของน้องฝากเลี้ยงต่ออีกหลายวันค่ะ
ข้างนี้ได้ไหมไม่เอาเอาข้างโน้นเอาข้างนี้ ให้ข้างเดียวให้ข้างเดียวโอเคค่ะ ข้างนี้มา <laughs> ข้างนี้ อืมมันน่ารักนะ
แม่ครับแม่ว่างไหมครับ
ว่างครับ ทำไมอะครับ
ก็ผมอยากให้แม่พาผมไปตัดผมทรงนักเรียนครับ
<laughs> พี่เดียวจะ พี่เดียวมาเชียร์ด้วยครับ
ตัดผม
พี่เดียวให้กำลังใจ ตัดตรงเลยครับ ยืดคอขึ้นนิดนึง
แม่ครับ เอาด้านบนไม่ต้องตัดนะครับ
ครับ ครับผม โอเค เดี๋ยวไปอาบน้ำเลยนะคะ
ครับ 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 ตีตี ตีตี ตีตี